สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณอาชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อมายุรีค่ะ
ทำอาชีพอะไรเอ่ย
เอ่อทำงานเป็นแม่บ้านค่ะ
แล้วก็มีเกษตรกรนะคะอาอยู่จังหวัดไหนคะเนี่ย
ค่ะ อยู่สักแก้วนี่เองค่ะ
ป่าไร่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
อารู้สึกยังไงบ้างแม่มาออกรถที่นี่
ก็ดีใจไว้ใจเต้นสมชายค่ะคันนี้เป็นคันที่สองแล้วที่ออกที่นี่ค่ะรถไม่ดีที่นี่ไม่ขายสมชายสุดยอดค่ะ
เย้
สมชายคาร์เซ็นเตอร์อรัญ รถมือสองอันดับหนึ่งภาคตะวันออก อนุมัติภายใน สาม ชั่วโมง เอกสารครบ รับรถกลับบ้านได้เลย รถไม่ดีที่นี่ไม่ขาย